ยินดีต้อนรับสู่กาเซ็นทรัลในปี สองพันยี่สิบหก Tacoma ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และรุ่น Limited ยังคงรักษาสถานะไว้ ในฐานะตัวเลือกที่หรูหราในกลุ่มรถกระบะขนาดกลางโตโยต้ายังคงรักษาความต่อเนื่อง โดยยังคงรักษาแชสซีระบบส่งกำลังและการออกแบบส่วนใหญ่ที่เปิดตัวในรุ่นปรับโฉมล่าสุดไว้อย่างไรก็ตามภายใต้ ความสม่ำเสมอดังกล่าว Limited ยังคงรักษาความพรีเมียมที่โดดเด่นไว้ พร้อมกับได้รับประโยชน์ จากความสมบูรณ์ทางเทคนิค และการปรับปรุงคุณสมบัติต่างๆของรุ่นที่ครอบคลุมยิ่งขึ้น ภายใต้ฝากระโปรง Tacoma ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จ ในรุ่นที่ไม่ใช่ไฮบริด ซึ่งมีให้เลือกหลายระดับการปรับแต่งและจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ในบางรุ่นรุ่นไฮบริดที่ใช้ระบบ iForce Max ของ Toyota ยังคงเป็นตัวเลือกเสริม ซึ่งให้ตัวเลขที่ดีกว่าแต่ประสิทธิภาพการทำความเร็ว ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงจะได้กว่าเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เบนซินเล็กน้อยสำหรับรุ่น Limited โดยเฉพาะ Toyota ได้ติดตั้งหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้ว เป็นมาตรฐานและติดตั้งจอแสดงผล บนกระจกหน้าซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยเสริมความพรีเมียมภายในของรุ่น Limited โดดเด่น ด้วยเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับอุณหภูมิ และความเย็นวัสดุคุณภาพสูง และความสะดวกสบายภายในที่เน้นความประณีตเหนือการใช้งานที่ทนทาน ในส่วนของประสบการณ์การขับขี่ Tacoma ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางไม่กี่รุ่น ที่มีเกียร์ธรรมดาในเจเนอเรชันนี้แม้ว่าจะหาได้ยากมากก็ตามคุณภาพการขับขี่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นช่วงล่างด้านหลังแบบคอยล์สปริง ซึ่งพบได้บ่อยในรุ่นที่สูงขึ้น เช่น Limited รุ่น Limited น่าจะมอบความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและสมรรถนะด้วยการปรับแต่งช่วงล่างและชุดคุณสมบัติต่างๆ เพื่อดึงดูดผู้ซื้อที่ต้องการความหรูหรา พร้อมการใช้งานที่อเนกประสงค์ ในด้านเทคโนโลยีหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสี่ นิ้ว มาตรฐานของรุ่น Limited มาพร้อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และตัวเลือกการชาร์จแบบไร้สายสำหรับ Tacoma ทุกรุ่นมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นมาตรฐาน ซึ่งมาพร้อมคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบจดจำป้ายจราจรรุ่นที่สูงขึ้น จะปลดล็อกระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเตือนการจราจรด้านหลัง ซึ่งรุ่น Limited เกือบจะแน่นอนว่าจะรวมระบบนี้ไว้ด้วยรุ่นนี้ได้รับ มาตรฐานความปลอดภัยที่แข็งแกร่งมาแล้ว ในช่วงหลายปีก่อนหน้ารวมถึงได้รับการจัดอันดับ ให้เป็นรถยอดนิยมจาก ไอ เอช เอส และคาดว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะยังคงรักษาชื่อเสียงนี้ไว้ได้ ในแง่ของการลากจูง และน้ำหนักบรรทุก Tacoma ยังคงสามารถแข่งขันได้รุ่น Extra Cab ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สามารถลากจูงได้สูงสุด หกพันห้าร้อย ปอนด์ขณะที่รุ่น Double Cab มีคะแนนต่ำกว่าเล็กน้อย ในรูปแบบไฮบริดความสามารถในการลากจูงจะอยู่ในช่วง ห้า เก้าห้าศูนย์ หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปอนด์น้ำหนักบรรทุกในทุกรุ่นยังคงแข็งแกร่ง และยังมีการพิจารณาถึงพื้นที่เก็บของภายในและกระบะท้ายรถอย่างละเอียด ในส่วนของการประหยัดน้ำมันโตโยต้ายังไม่ได้เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการสำหรับปี สองพันยี่สิบหก แต่คาดว่ารุ่นไฮบริดจะเพิ่มประสิทธิภาพ โดยไม่กระทบต่อสมรรถนะมากนัก แม้ว่า Tacoma โดยรวมจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก เพียงเล็กน้อย แต่ยัง